ค่ะครูเก่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นชั่วโมงที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะต้องเรียนเรื่อง 1 ต้องเรียนลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ 2 ต้องแต่งประโยคง่ายๆได้ 3 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ตั้งใจเรียนกันนะคะ จะได้ทำได้ตอนสุดท้ายครูจะสรุปงานให้นะคะ ว่างานที่ส่งจะมีอะไรบ้าง ที่สำคัญนักเรียนจะต้องมีสมุดค่ะตอนนี้ มีสมุดขึ้นมาเพราะว่าคุณครูจะมีให้นักเรียนเขียนตามคำบอกทั้งหมด 6 คำนะคะ สมุดเตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ เอาไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาทบทวนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเรื่องสระในภาษาไทยที่ได้ทำใบงานไปนะคะ สระหมายถึงอะไร ใครรู้บ้าง มาดูความหมายของสระนะคะ สระเป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอโดยตรง พยัญชนะจำเป็นจะต้องอาศัยสระค่ะ จึงจะออกเสียงได้ และทำให้คำนั้นมีความหมาย สระแบ่งตามเสียงได้2ประเภทนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วจำได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง มาครูจะทบทวนให้นะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นสระเดี่ยว แบ่งตามเสียงนะคะ สระเดี่ยวจำได้ไหม เป็นยังไง สระเดี่ยวก็คือสระที่เปล่งเสียงออกมาแล้วเป็นเสียงเดียว ไม่มีเสียงอื่นผสม ใครรู้บ้างว่ามีทั้งหมดกี่เสียงคะสระเดี่ยว มาดูทั้งหมด 18 เสียงจำได้ไหมคะ สระเดี่ยวมี 18 เสียง นอกจากนี้แล้ว ครูก็จะแบ่งสระเดี่ยว 18 เสียงออกเป็น สระเดี่ยวเสียงสั้นจำได้ไหมคะ สระเดี่ยวเสียงสั้น มีทั้งหมดกี่เสียงนะ มีทั้งหมด 9 เสียงนะคะ สระเดี่ยวเสียงสั้น มีเสียงอะไรบ้างนะ สระเดี่ยวเสียงสั้นที่เราเคยทำใบงานไปแล้วมาดูอันแรก อันนี้เรียกว่าสระอะไรคะ สระอะค่ะ ต่อมาเป็นสระอี ตัวที่ 3 สระอึ ต่อมาค่ะ เป็นอะไรคะ สระอุค่ะ สระเอ สระแอะ ตัวที่ 7 สระโอ ตัวที่ 8 สระอ และตัวที่ 9 สระเอ นี่คือสระเดี่ยวเสียงสั้นนะคะ ต่อมามาดูสระเดี่ยวเสียงยาวบ้าง เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าสระเดี่ยวมี 18 เสียง แบ่งออกเป็นเสียงสั้น 9 เสียง เพราะฉะนั้นสระเสียงยาวก็จะมีกี่เสียงคะ9 เสียงค่ะ มาดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตัวแรกค่ะ สระอา สระอีสังเกตไหมคะว่าครูจะออกเสียงยาวขึ้น สระอือ3ตัวแล้วนะ ต่อมาค่ะ สระอู สระเอ สระแอ6ตัวแล้ว สระอู สระอ และตัวที่9ค่ะ สระเออค่ะ สรุปให้ทีนะคะสระเดี่ยวมีทั้งหมด18เสียงแบ่งออกเป็นสระเดี่ยวเสียงสั้น9เสียงและสระเดี่ยวเสียงยาว9เสียงนะคะ มาดูนะคะ แบบที่2นะคะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องสระเดี่ยวไปแล้วแบบที่2จะเป็นสระผสมจำได้ไหมคะใบงานคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสระผสม เพราะฉะนั้นสระผสมคืออะไร คือสระที่มีเสียงสระเดี่ยว2ตัวผสมกันมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ที่เราทำไปแล้ว มีทั้งหมด6เสียง6ตัวของเรานี่แหละค่ะ6เสียงมาดูซิว่า6เสียงนั้นมีเสียงอะไรบ้างจำได้ไหม เสียงแรกก็คือสระอะไรคะ สระเอียค่ะสระเอียเกิดจากสระเดี่ยวผสม2ตัวก็ได้แก่สระอะไร สระอี บวกกับ สระ อะค่ะเวลานักเรียนอ่านนะคะเราต้องอ่านสระอีกับสระอะพร้อมกันเร็วๆมันจะออกเป็นเสียงสระเอีย อีอะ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 อย่างเงี้ยนะคะ เป็นสระผสมเราจะออกเสียงสระเดี่ยว2ตัวพร้อมกัน มาดูตัวที่2ค่ะเสียงที่2สระเอียแล้วก็ต้องเป็นสระเอียสระเอียเป็นเสียงยาวเพราะฉะนั้นก็ต้องผสมด้วยสระเดี่ยวที่เป็นเสียงยาวได้แก่ สระอี บวกกับสระอะไรคะ สระอา e r e r e r รวมกันเป็นสระเอีย มาดูเสียงที่3ค่ะ สระผสมเสียงที่3อันนี้เรียกว่าสระเอือ สระเอือ มาดูซิว่าผสมด้วย อันนี้เป็นเสียงสั้นนะคะเอือ มาดูก็ต้องผสมด้วยสระเดี่ยวเสียงสั้นสระอึ กับสระ อะค่ะอึอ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 ะ เป็นสระเอือนะคะ ต่อมาค่ะ เสียงที่4 สระเอือเห็นไหมคะเสียงยาวเพราะฉะนั้นสระเดี่ยวที่ผสมสองตัวก็คือเสียงยาวเหมือนกัน ก็คือสระอือ บวกกับสระ อาค่ะเอือเอือเอือ กลายเป็นสระเอือค่ะ เสียงที่ห้าค่ะเสียงที่ห้า สระอว เสียงสั้นนะคะสระอว มาดูซิผสมด้วยสระเดี่ยวเสียงสั้นตัวไหนบ้าง สระอุ บวกด้วยสระ อะค่ะอุอะอุอะอุอะออกเป็นอุ นะคะเสียงสุดท้ายค่ะเสียงที่หก สระอัว สระอัวเสียงยาวนะคะก็จะผสมด้วย สระอู แล้วตามด้วยสระอะไรคะสระอาอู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 อากลายเป็นสระอัว ครบแล้วนะคะสระผสมทั้งหมด6เสียงทีนี้เราจะมาเฉลยใบงานคราวที่แล้วจำได้ไหมคะคุณครูให้หาว่า คำที่ครูกำหนดให้ คำใดที่เป็น สระผสมไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดคุณครูจะมาเฉลยกันเลยนะคะ มาดู อันนี้สระผสมแบบไม่มีตัวสะกด มาดูสิคะคำแรก คำว่าเสีย ก็คืออะไรคะสอเสือบวกสระเอียสระเอียเป็นสระผสมใช่ไหมคะ เป็นสอเอียเสียค่ะไม่มีตัวสะกด ตัวที่สองเบื่อ บอเอือผสมด้วยสระเอือบอเอือเบื่อไม่เอกเบื่อค่ะ ตัวที่สามนะคะตัวที่สาม สระ อะไรนะออกเสียงสิ ปอ เอีย เอียเอียไม่ตีเอีย สระเอียนะคะ ปอปาบวกสระเอียอันนี้ไม่มีตัวสะกด ตัวต่อมาค่ะ เปียปอเอียเปียไม่มีตัวสะกดค่ะ ต่อมา เรือ รอเอือสระเอือนะคะรอเอือเรือ ต่อมาคำว่าทออัวทัวทัวไม่เอกทั่วสระอัวค่ะไม่มีตัวสะกด คำว่ากำเดา ตัวไหนคะ กออำกำ ดอเอาเดา กำเดา ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าเชื้อชอเอือเชื้อเชื้อไม่โท เชื้อไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นจะมี อยู่ทั้งหมด8ตัวนะคะเป็นสระผสมไม่มีตัวสะกดมาดู สระผสมแบบมีตัวสะกดกันบ้างค่ะ สระตัวสะกดจะมีกี่ตัวมาดูตัวแรกกันนะคะ เสียงสอเอีย งอเสียง สอเสือบวกสระเอียตัวสะกดคือตัวงองู นะคะตัวที่สองค่ะ คำว่าเพื่อนพอเอือ นอเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อน พอพานบวกสระเอือตัวสะกดคือนอหนูค่ะ ตัวที่สามคำว่าเรียบ สะกดนะคะรอเอีย บอเรียบ รอเรือบวกสระเอีย ตัวสะกดคือตัวบอใบไม้ค่ะ ต่อมาคำว่าเที่ยว ทอเอีย วอเที่ยวเที่ยวไม่เอกเที่ยวทอทหารบวกสระเอียตัวสะกดคือตัววอแหวนค่ะ ต่อมาคำว่า เชื่อมชอเอือมอเชื่อมไม่เอกเชื่อมชอช้างบวกสระเอือ ตัวสะกดคือตัวมอม้าค่ะจะมีทั้งหมด5คำนะคะ เราเฉลยกันไปแล้วนะคะรู้จักสระผสมแล้วทั้งที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนักเรียนสามารถแยกได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ กิจกรรมที่ครูบอกแล้วว่าให้นักเรียนเตรียมสมุดเอาไว้เพื่อว่าเขียนตามคำบอก6คำ นักเรียนก็เขียน วันที่นะคะแล้วก็เขียนที่สมุดว่าเขียนตามคำบอก แล้วตัวเลขไทยเรียงลงมาเลยนะคะเป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5แล้วก็ข้อ6เรียงลงมานะคะ ครูจะบอก คำละ2ครั้งนะคะแล้วก็จะทวนให้อีก1ครั้งนะคะหลังจากบอกแล้วครบ6คำนะคะ พร้อมยังคะ ให้เวลาเตรียมตัวนิดนึงนะคะเอามาดูคำที่1โรงเรียน โรงเรียน นะคะ เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อเพื่อนๆแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณครูนะคะลองทดสอบ ว่าเราจะเขียนได้ถูกกี่คำนะคะ ต่อมาคำที่สอง คุณครู คุณครู สองคำแล้วนะคะ คำที่สาม ห้องเรียน ห้องเรียน คำที่สี่ ภาษาไทย ภาษาไทย ไม่ยากนะคะคำที่เราเคยพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ต่อมา คำที่หก คำที่ห้านะคะคำที่ห้า สนามหญ้า สนามหญ้า และคำสุดท้าย กระดานดำ กระดานดำครูทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะ คำที่หนึ่ง โรงเรียน คำที่สองคุณครู คำที่สามห้องเรียน คำที่สี่ ภาษาไทย คำที่ห้า สนามหญ้า คำที่หก กระดานดำเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะต้องเป็นเลขไทยนะเขียนเสร็จแล้วตีเส้นใต้แล้วเราก็มาเรียนเนื้อเรื่องกันเพราะว่าครูบอกแล้วตอนต้นว่าหลังจากที่ นักเรียนได้ ฟังเรื่องนะคะแล้วนักเรียนสามารถที่จะเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่คุณครูอ่านได้ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องวันเปิดเรียนนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ เช้าวันเปิดเรียนอากาศแจ่มใส มานีกับชูใจเดินไปโรงเรียนด้วยกัน เด็กทั้งสองเดินคุยกัน มีความสุข พอผ่านประตูโรงเรียน มานีก็พูดกับชูใจว่า ชูใจเธอรู้ไหมฉันดีใจมากที่โรงเรียนเปิด ฉันคิดถึงคุณครูไพลิน ฉันก็เหมือนกันฉันคิดถึงคุณครูไพลินและคิดถึงพวกเราทุกคน ชูใจพูดขึ้นบ้าง ก่อนถึงเวลาโรงเรียนเข้า นักเรียนคุยกันเสียงดังเพราะไม่ได้พบกันเป็นเวลานาน เมื่อธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว ครูใหญ่กล่าวต้อนรับนักเรียนนักเรียนพอใจและทุกคนตั้งใจจะเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน ครูไพลินเดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทักมานีว่าอ้วนขึ้น ชูใจผอมไปนิด แต่สูงขึ้น ปิตินุ่งกางเกงใหม่ เมื่อทักทายกับนักเรียนทุกคนแล้ว ครูไพลินแนะนำให้รู้จักนักเรียนใหม่2คนคือ เด็กชายสมคิดกับเด็กหญิงดวงแก้ว นักเรียนเก่าทุกคนปรบมือดีใจที่ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น หลังจากพูดคุยกันถึงเรื่องราวตอนปิดเรียนอีกเล็กน้อย ครูไพลินให้ปิติอ่านหนังสือเรียนภาษาไทยที่เรียนมาแล้ว ปิติอ่านได้ ครูไพลินชมว่าเก่งมาก แล้วเรียกชูใจให้อ่านต่อ ชูใจมัวคุยกับเพื่อนใหม่ก็งงไม่รู้ว่าอ่านต่อตรงไหน ครูไพลินจึงแนะนำว่า เวลาเรียนหรือมีใครพูดอะไรให้ฟังต้องตั้งใจฟัง ถ้าไม่ฟังอาจจะไม่รู้เรื่อง แล้วครูไพลินให้ปิติบอกชูใจว่าอ่านถึงตรงไหน สมคิดลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่า ผมบอกได้ครับ ให้ผมบอกดีกว่า ครูเชื่อว่าสมคิดบอกได้ แต่ครูเรียกให้ปิติบอกก่อน ชูใจอ่านแล้ว ครูจะให้เธออ่านต่อ ครูไพลินพูด เมื่อนักเรียนอ่านหลายคน ครูไพลินจึงให้นักเรียนออกมาเขียนคำต่างๆบนกระดาน จบแล้วนะคะเรื่องนี้ แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะ เรื่องวันเปิดเรียนในใบงานที่ 7 ที่นักเรียนได้รับไปแล้วนะคะคำชี้แจงก็คือเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องวันเปิดเรียน โดยใส่หมายเลข 1-5 หน้าข้อความใช้เลขไทยนะคะ แล้วคัดลอกข้อความตามลำดับ เหตุการณ์จากเรื่องนะคะ เวลานักเรียนใส่นะคะ ใส่ตัวเลขด้านหน้าตรงนี้ เหตุการณ์นะคะก็จะมีอันแรกครูพินพบนักเรียนและแนะนำเพื่อนใหม่ เหตุการณ์ที่2ครูใหญ่กล่าวต้อนรับนักเรียนหลังเคารพธงชาติ เหตุการณ์ที่3ครูไพลินสอนว่าเวลาเรียนต้องตั้งใจฟัง เหตุการณ์ที่4มานีกับชูใจเดินไปโรงเรียนในวันเปิดเรียน และเหตุการณ์ที่5ชูใจอ่านหนังสือต่อจากเพื่อนไม่ได้เพราะมัวแต่คุย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้สลับกันนะคะ ให้นักเรียนใส่ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนก็สมมุติว่าเหตุการณ์ที่1ครูไพลินพบนักเรียนแนะนำเพื่อนใหม่นักเรียนคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่1นักเรียนก็ใส่1ไทยตรงนี้ เรียงไปจนถึง5เหตุการณ์นะคะ จากข้อความที่ครูอ่านเนื้อเรื่องให้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ดูคลิปนี้ นักเรียนก็จะไม่สามารถเรียงลำดับได้ ทีนี้มาดูต่อไปค่ะ รายงานที่ 8 นะคะ เขาบอกว่าเวลานักเรียนจะทำงานนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ทุกครั้งหรือคำชี้แจงของโจทย์ เพื่อว่าเราจะได้ทำงานให้ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะคะมาดูใบงานที่ 8 นะคะ เขาบอกว่าให้เลือกคำที่กำหนดให้มาแต่งเป็นประโยคอย่างน้อย 3 ประโยค แต่คุณครูเชื่อว่าคุณครูให้มาเนี่ยทั้งหมด 1 คำ 2 คำ 3 คำ 4 คำ 5 คำ และ 6 คำ ครูคิดว่านักเรียนสามารถแต่งได้ครบ 6 ประโยคทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนแต่ง 6 ประโยคเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ เป็นประโยคพื้นฐานง่ายๆ เอามาดูคำแรก ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม คำที่สอง เปิดภาคเรียน คำที่สาม เพื่อนใหม่ คำที่สี่ แนะนำ คำที่ห้า คุณครู และคำที่หก สวัสดี ให้นักเรียนเรียงคำลงมาเลยนะคะ คุณครูในใบงานคุณครูจะมีลำดับเรียงมาให้นะคะ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะคะ นักเรียนก็เอาคำมาแต่งประโยคนะคะ ประโยคพื้นฐานง่ายๆ ยังไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือประโยค รูปประโยคธรรมดานะคะ ก็คือมีประธานมีกริยา หรืออาจจะมีกรรมก็ได้นะคะ นะคะ เอาต่อมาค่ะ มาดูใบงานที่ 9 บ้าง คัดลายมือ เพราะที่ จากการที่คุณครูเห็นนักเรียนส่งงานของครูที่ทำในสมุดใช่ไหมคะ ก็จะมีบางคนทำงานด้วยความตั้งใจลายมือสวยตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยหัวกลมเลย คุณครูก็ตรวจง่ายแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ตรวจงานที่ไงคะนักเรียนตั้งใจทำคุณครูก็อยากจะตรวจให้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยอยากให้นักเรียนเนี่ยคัด ลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คุณครูจะมีบรรทัดมาให้ นะคะ จากบทร้อยกรองที่คุณครูกำหนดให้ในใบงานที่ 9 นะคะเอามาดูซิว่าบทร้อยกรองของครูคืออะไร อากาศแจ่มใส อ่านพร้อมครูได้นะคะ เดินไปโรงเรียน ฝึกหัดอ่านเขียน ภาคเพียรวิชา ได้พบเพื่อนใหม่ ดีใจหนักหนา ครูให้ปัญญา เมตตาทุกคน เป็นไงคะ สั้นๆนะคะ ไม่ยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำไมคะ คัดด้วยความ ตั้งใจ บรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อ้าวมาดูนะคะ หลังจากจบไปแล้ว ต้องตั้งใจทำงานนะคะงานที่ต้องส่งครูก็คือ1ที่เขียนตามคำบอกลงในสมุด6คำนะคะที่คุณครูบอกไปทั้งหมด6คำนะที่เขียนลงไปในสมุด อย่าลืมเขียนเป็นตัวเลขไทยและ ชิ้นงานที่2ก็คือใบงานตั้งแต่ ใบงานที่7ใบงานที่8และใบงานที่9ใบงานที่7ก็คืออะไรคะ เรียงลำดับเหตุการณ์จากเนื้อเรื่องที่คุณครูได้อ่าน นะคะใบงานที่8คืออะไรให้นำคำทั้ง6คำมาแต่งประโยคนะคะประโยคละ1คำก็1ประโยคนะคะอย่าลืมเขียนเป็นตัวเลขไทยตัวบรรจงนะคะและอันที่9นี้ก็คืออะไรคะ ให้ ยังไงคะคัด ไทยนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดอยู่ในใบงานทั้งหมดแล้วนะคะ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้านะคะตั้งใจทำนะคะแล้วก็ คุณครูจะนัดส่งอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไม่ต้องถ่ายส่งในไลน์นะคะคุณครูจะนัดส่งให้อีกทีหนึ่งว่าวันที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก่อนที่นักเรียนจะทำงานทุกครั้งนักเรียนจะต้องดูคลิปก่อนนะคะทุกครั้งเพราะว่าจะมีคำสั่งอยู่ในนั้นนะคะ แล้วเจอกันชั่วโมงดีค่ะ